กลับเข้าสู่หุ้นไทยใหญ่โดมอีกหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะเรียกว่ามีการเซ็นบันทึกความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับด้านพลังงานสะอาดนะคะโดยถือว่าเป็นครั้งสำคัญของประเทศไทย โดยความร่วมมือของกองทัพบกนะคะแล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ททบ ห้า แห่งนี้นะคะและคนที่จะมาให้ข้อมูลเรื่องราวต่างๆ แบบนี้ได้ดีที่สุดนะคะต้องเป็นท่านนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับพลโทรังสีกิติยานทรัพย์นะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับพี่การการทริศเกตสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะคะ ถามก่อนเลยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็เรียกว่ามีความสนใจ แล้วก็เป็นเมกะโปรเจกต์ของประเทศไทยเลยทีเดียว โครงการนี้มีเป้าหมายกับประเทศชาติเรายังไงคะท่าน
ครับ คือความเป็นมานะครับของโครงการนี้คือนับจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ โลกทั้งใบเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ประเทศไทยก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ยันบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้เนี่ยก็มานั่งคุยกับผมนะครับ เพราะว่าความเป็นห่วงของท่านนะฮะ เพราะว่ามันก็เป็นความมั่นคงของประเทศเหมือนกันเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ผมก็เลยเรียนกับท่านว่าเรามีที่ดินต้องเยอะแยะนะครับ ที่เราจะช่วยประเทศนี้ได้นะครับ ทำไมเราไม่เอาที่ดินพวกนี้มาใช้ประโยชน์นะครับ ก็เลยมีความคิดก็คือว่าผมก็เลยไปปรึกษากับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าที่มาจากแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานที่จะเป็นพลังงานหลักของโลกต่อไปนะครับแล้วต้นทุนการผลิตของประเทศไทยในทุกส่วนเนี่ยหรือทั้งโลกเนี่ยมันขึ้นกับพลังงานไฟฟ้านะครับ
ครับ
ซึ่งเมืองจีนเองเนี่ยณปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังปรับยุทธศาสตร์เรื่องความมั่นคงทางพลังงานนะครับ โดยเมืองจีนเนี่ยมีแผนเลยที่จะสร้างพลังงานไฟฟ้าหรือโซลาร์ฟาร์มเนี่ยหนึ่งแสนเมกะวัตต์นะฮะให้เสร็จภายใน
ครับ
สองสาม ปีนี้นะครับ รวมทั้งเรามองไปว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการลงทุน แต่การลงทุนเนี่ยมันจะต้องเป็นการลงทุนที่เป็นเมกะโปรเจกต์นะครับ เพราะว่าจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ทั้งองค์คาพยพนะครับ ซึ่งโครงการนี้ที่เราเริ่มเซ็นบันทึกข้อตกลงนะฮะเมื่อวานนี้วันนี้เองเนี่ยคณะทำงานของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับไปดูพื้นที่
ครับ
สามพัน ไร่ ซึ่งเราจะทำได้ สามร้อย เมกะวัตต์นะซึ่งอันนี้จะเป็นโครงการแรกและเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ เราจะทำควบคู่ไปกับการศึกษาความเป็นไปได้นะครับ
ครับ โครงการเอ่อโครงการแรกนะครับ สามร้อย เมกะวัตต์จะเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ ท่านคาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณภายในเมื่อไหร่ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะให้เสร็จภายใน สาม เดือนนะฮะในการที่ พร้อมกับ หาผู้มาร่วมลงทุนนะครับ
ครับผม
เพราะโครงการนี้สามร้อยเมกเนี่ยผมอยากจะกระจายการลงทุนนะให้กับผู้ที่สนใจในรูปแบบของสัมปทานนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เราคิดว่าอาจจะเป็นสักสิบรายรายละสามสิบเมกเพื่อเราจะดูความพร้อมว่ามีปัญหาอะไรไหมถ้าเราจะทำไซส์ใหญ่ทั้งประเทศ
ครับผม
อีก สามหมื่น เมก
ครับผม
นะครับ
ครับผมได้ครับการลงทุนในรูปแบบของโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มในโครงการนี้นะครับเอ่อหลังจากใช้เวลาศึกษาประมาณสามเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับเอ่อโครงการนี้จะเป็นการลงทุนโดยภาคเอกชนทั้งหมดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับก็คือเราจะแบ่งงานกันทำแบบนี้ครับในการศึกษาความเป็นไปได้เนี่ย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็จะเป็นคนวางแผนยุทธศาสตร์นะฮะในเรื่องว่าเราจะกระจายไฟ ให้ทั่วถึงประเทศไทยและมีความเสถียรเนี่ย ที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันรวมถึงสถานีจ่ายไฟกับสายเฟด feed line นะครับที่จะต้องทำให้ครบวงจรจากนั้นแจ้งมาที่กองทัพบกกองทัพบกก็จะหาพื้นที่ที่การไฟฟ้าต้องการ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้กองทัพบกเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับในมือนะครับแล้วการแจ้งพิกัดเดี๋ยวนี้เราใช้ระบบ
ครับ
จี พี เอส
ครับ
แจ้งกลับไปนะผมเชื่อว่าอาจจะเสร็จก่อนสามเดือนด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเขียน ที โอ อาร์ นะครับแล้วก็
ครับ
ชวนผู้สนใจที่จะลงทุนนะครับซึ่งโครงการเนี่ยผมกำหนดด้วยแบงก์การันตี
ครับผม
ค่ะ
นะครับคือแบงก์การันตีเราเนี่ยคือสองบวกสาม
ครับผม
นะครับก็คือ ถ้ารายใดนะครับได้รับสัมปทานไปเนี่ยต้องวางแบงก์การันตีห้าปี
ครับ ห้าปีนะครับ
อืม
ครับสองปีแรกคือถ้าสร้างไม่เสร็จเนี่ยเรายึดแบงก์การันตี
ครับผม
นะครับ สามปีต่อมาหลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามีการเปลี่ยนมือผมยึดแบงก์การันตีนะครับสาเหตุคือเราต้องการความโปร่งใสนะครับ
ครับผม ครับ
เราไม่ต้องการให้คนฉวยโอกาสนะฮะมาได้สัมปทานแล้วเอาใบ พี พี เอ ไปขายนะครับซึ่งบทเรียนของประเทศเราเนี่ย เรามีมาเยอะแล้วนะ
ค่ะ
จนมือสุดท้ายที่ซื้อไปเนี่ยทำไม่ได้และสุดท้ายก็ทิ้งโครงการ
ครับผม
นะครับเพราะนั้นเนี่ย การที่เราจะ กระตุ้นเศรษฐกิจไทยเพื่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจโลกรอบนี้
ครับ
มันจะต้องมีความโปร่งใสเข้ามาบวกด้วยนะครับแล้วก็ความรวดเร็ว นะครับซึ่งโครงการเนี้ย ลงทุนหกแสนล้านเนี่ย
ครับผม
เราตั้งใจว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราจะซื้อจากประเทศจีนนะครับ
ครับ
เพราะว่าจีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่านำเทคโนโลยีเขานำหน้าในเรื่องโซล่า
ครับ
ซึ่ง สามแสนกว่าล้านเนี่ยเราจะ ใช้การ barter trade โดยเอาสินค้าเกษตรของเรานะครับไปแลกกับ equipment
ครับ
ที่จะทำโซล่า
ครับ
อีก สองแสนกว่าเนี่ยจะจ้างงานในประเทศ รวมทั้งซื้อวัสดุด้วยนะยกตัวอย่างเช่น
ครับ
รายบริษัท A ได้สัมปทานที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
บริษัท A จะต้องเอาแรงงานที่จังหวัดเชียงใหม่เข้ามาร่วมโครงการนี้
ครับ
แล้วก็ต้องซื้อวัสดุอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายที่จะสร้าง infrastructure ใน solar plant เนี่ย
ครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
นะครับมันจะทำให้การหมุนเวียน ของเศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลัง แปด รอบที่ทุกคนต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเงินเราเนี่ยหกแสนล้านเนี่ยเกษตรกรได้ คนขายวัสดุก่อสร้างได้ แรงงานได้เนี่ย มันกระจายทั่วถึงเนี่ย มันจะหมุน แปด รอบก็คือ สี่จุดแปด ล้านล้าน ซึ่งผมเชื่อว่าพลังงาน แรงเงินขับเคลื่อนขนาดนี้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้ทั้งระบบนะครับ และที่สำคัญคือตอนนี้โลกเนี่ยเมื่อเกิดวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยทุกประเทศหยุดหมด
อืม
แต่วิกฤตเนี่ยก็เป็นโอกาส เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้ มีโอกาสที่จะทำเมกะโปรเจกต์ตัวนี้ เราก็รีบทำซะก่อนที่ โลกนี้จะสงบแล้วการแข่งขันจะกลับมาเหมือนเดิมในด้านการค้า
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยสาธารณูปโภคเรื่องไฟฟ้าเรา ครบแล้วนะครับเราพร้อมแล้ว
อืม
ประชาชนใช้ไฟถูกลงนะครับ
ครับ
ต้นทุนการผลิตทุกอย่างถูกลง
ครับ
นะครับ แล้วที่สำคัญคือข้อตกลงปารีสซึ่งประธานาธิบดีไบเดนเซ็นแน่มีผลแน่นะครับเมืองไทยถ้าเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็นพลังสะอาดเนี่ยเรื่องโดนตัดสิทธิ์ จี เอส พี ลดด้าน เรื่องโดนตั้งกำแพงภาษีในการค้าขายเนี่ย จะไม่เกิดกับประเทศไทยถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้โลกร้อนหรือให้สภาวะ
ครับ ครับ
เป็นมลพิษนะครับ
ครับ
และที่สำคัญคือผมมีข้อมูลอันหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเราไม่รีบทำตอนนี้เราจะเสียโอกาส เพราะว่าอะไรครับ ที่ผมเรียนแล้วนะว่าประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนเนี่ยก็ยังมองพลังแสงอาทิตย์เป็นพลังงานหลักนะครับ มีการวางแผนแล้วว่าจะสร้าง หนึ่งแสน เมกะวัตต์ ญี่ปุ่นเองขนาดนี้ สร้างไปแล้ว สองพันเก้าร้อย นะครับ เวียดนามเองอ่ะซึ่งเป็นคู่แข่ง ทางการค้าของเราในทุกรูปแบบ รวมทั้งดึงนักลงทุนของเราไปต้องเยอะแยะนะครับ สร้างไปแล้ว ห้าพัน เมกะวัตต์
ครับ
นะครับ ลาวเนี่ยมี หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ กัมพูชาเนี่ยมีแผนจะสร้างเนี่ย ห้าร้อย เมกะวัตต์ พม่าเนี่ยมีแผนจะสร้าง สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนไทยขนาดนี้เรามีแค่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ในเมื่อวันนี้นะครับ ท่านผู้ฉันบกเนี่ยท่านมองการไกลนะครับ มองถึง ออองค์รวมของเศรษฐกิจไทย มองถึงความเดือดร้อนของประชาชน ท่านเอาที่ สามแสนไร่เนี่ยร่วมมือกันกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยจะทำเมกะโปรเจกต์ สามหมื่น เมกเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราร่วมใจกันนะครับ ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดนะร่วมใจสร้างชาติเนี่ย ภายใน สาม ปีเนี่ย เราจะมีไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ สามหมื่น เมกซึ่งเป็นพลังงานสะอาด ซึ่งเราจะเสร็จก่อนจีนได้ซ้ำไปนะครับ แล้วเราเวียดนามเนี่ยจะตามเราไม่ทัน
ครับ
นะครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ย กองทัพบกนะฮะร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งเป็นองค์กรที่วางแผนยุทธศาสตร์เรื่องไฟฟ้าทั้งประเทศเนี่ยมาจับมือกันเนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ
ค่ะ
แล้วการลงทุนเนี่ย ผมไม่ได้ปิดกั้นนะฮะผมเชิญชวนนักลงทุนทั้งหมด แต่นักลงทุนทั้งหมดจะต้องมีแบงก์การันตีตามที่ผมว่าคือสองบวกสามแล้ว cover เต็มจำนวน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับนักลงทุนรายย่อยที่อยากจะร่วมกับพลังงานนี้
ครับ
ถ้าไม่มีแบงก์การันตีหรือไม่มีเงินจะลงทุน ก็สามารถลงทุนในหุ้นของบริษัท
ครับ
ที่จะมาได้สัมปทานได้นะครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ตะกี้ได้ยินว่าทางท่านได้พูดถึงเรื่องของการชูประเด็นว่าประชาชนจะได้รับผลประโยชน์อย่างมากในเรื่องของค่าไฟฟ้าที่ถูกลง และยังมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงหน้าตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ กลับเข้าสู่หุ้นไทยใหญ่อุดมอีกหนึ่งครั้งนะคะในช่วงสุดท้ายนะคะตะกี้มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือท่านได้พูดถึงว่าประชาชนและประเทศชาติจะได้ใช้ไฟฟ้าในราคาที่ถูกลง นอกเหนือจากนี้แล้วเรื่องของการไฟฟ้าที่ถูกลงแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างกับโครงการนี้คะสำหรับเมกะโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับ เมื่อค่าไฟเราถูกลงเนี่ย ค่าครองชีพเราก็ต้องต่ำลง สินค้าก็ต้องถูกลง ถูกไหมฮะโดยเฉพาะเนี่ยโครงการเนี่ยจะต่อยอดถึงอะไรฮะรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งเทรนด์ของโลกเนี่ยจากนี้ไปรถที่ใช้พลังงานฟอสซิลเนี่ยจะเริ่มหมดไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ แล้วยังไงเนี่ยราคารถไฟฟ้าถูกกว่ารถที่ใช้ฟอสซิลเยอะ เพราะว่าอะไหล่เนี่ยน้อยกว่าต้อง สามหมื่น ชิ้นนะครับ
ครับ
การซ่อมบำรุงก็ถูกกว่า นะครับ ประเทศชาติเนี่ยได้ประโยชน์องค์รวม เพราะว่าในเมื่อต้นทุนการผลิตซึ่งพลังงานไฟฟ้าเป็นต้นทุนการผลิตหลักเนี่ยเรา ได้น้อยกว่าเขานะฮะ โดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยถ้าเราเร่งลงมือทำสามปีเราเสร็จเนี่ยเวียดนามจะล้าหลังเราไปอีกสิบปี
ครับ
นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าโครงการเนี้ย เป็นการ สร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าและก็เศรษฐกิจของประเทศนี้นะครับ จริงๆนะครับ
ครับจริงครับท่านเพราะว่าจากที่ท่านพูดมาเนี่ยนอกเหนือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วด้วยเม็ดเงินลงทุนครั้งแรกหกแสนล้านใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามีการหมุนไปทั่วทุกประเทศทั้งประเทศที่เกิดการสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาก็จะสามารถหมุนได้ประมาณสักแปดเท่าใช่ไหมครับท่าน
ถูกต้องครับ
ก็คือประมาณถึง สี่จุดแปด ล้านล้านบาทเป็นจำนวนเงินมหาศาลซึ่งสามารถกระตุ้นสภาวะเศรษฐกิจไทยที่ต้องการต้องการตัวกระตุ้นอย่างมากในขณะนี้นะครับท่าน
ครับ ครับ ผมผมเรียนนิดนึงนะฮะ ที่ว่าเราหมุนแปดรอบเนี่ย เพราะว่างานเนี้ย โครงการเนี้ยเรากระจายเงินเนี่ยไปทุกภาคส่วน
ครับ
นะครับ ทั้งเกษตรกร ทั้งผู้ว่างงาน ทั้งผู้ขายวัสดุนะครับ
ครับ
รวมทั้งที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ สาธารณูปโภคในพื้นที่รอบบริเวณแพลนต์นะครับ
ครับ
เพราะนั้นเงินเนี่ยจะกระจายไป มากเท่าที่ เรียกว่าเกิดขึ้นมาจากการลงทุนเมกะโปรเจกต์ในเมืองไทยเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นผลทำให้ขับเคลื่อนองค์คาพยพเศรษฐกิจไทยได้นะครับ แล้วช่วงที่เรา สองปีที่โลกสงบด้วยโควิดหรือสามปีเนี่ย เมื่อ เราสามารถที่จะให้ประชากรเรา หกสิบแปด ล้านอยู่ได้ด้วยเมกะโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเพราะเงินในระบบหมุนหมุนเป็นแปดรอบพอโลกสงบลงเริ่มคลายปกติเราก็ใช้ความได้เปรียบนี้นะครับเป็นความได้เปรียบในการต่อสู้เชิงแข่งขันกับประเทศคู่แข่ง
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ จริงครับท่าน การส่งออกเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับท่าน ถึงแม้คนจะมองว่าประเด็นหลักเนี่ยเราเริ่มจากการลงทุนสร้างโรงไฟฟ้า แต่ในรูปแบบที่ท่านพูดถึงว่าเป็นลักษณะของ จี ทู จี ใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะ คือเรานำเข้าอุปกรณ์ชั้นนำจากประเทศจีนเข้ามานะครับเพื่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
แต่สิ่งที่เราทำออกไปคือเราส่งเสริมการส่งออก
ครับ
จะเป็นสินค้าทางด้านใดบ้างครับท่าน
คือผมเรียนแบบนี้นะครับผมได้ไปคุยกับท่านทูตพาณิชย์จีนมาแล้วที่สถานทูตจีนนะครับผมก็ได้เสนอท่านไปว่าเราจะมีโครงการแบบนี้แล้วเราจะขอสินค้าเกษตรเนี่ยในการแลกเปลี่ยนกับสินค้าไอ้ equipment ของทางโซลาร์เซลล์เนี่ยซึ่งท่านก็เห็นด้วยนะครับแล้วผมก็ยังเรียนท่านว่าผมอยากให้ทางจีนเนี่ย เสนอขึ้นมาเลยสักสามบริษัทนะครับให้เป็นบริษัทใหญ่ที่สามารถที่จะ support ในเรื่องอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับและที่สำคัญคือจะได้เป็นแบบเดียวกันเพราะมันง่ายต่อการซ่อมบำรุง
ครับ
แล้วราคาเนี่ยขนาดเนี่ยหนึ่งเมกเนี่ยทั่วไปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ล้านบาทในการลงทุนนะครับในเรื่องการซื้อ
ครับ
equipment ของของโซลาร์เซลล์ผมเชื่อว่าโครงการเราใหญ่ขนาดนี้ผมต่อรองได้ลงไปอีกนะครับซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตเราลดลงไปอีกนะครับ
ครับ
แล้วไม่หนำซ้ำเนี่ยยิ่งต้นทุนการผลิตเราลดลง cost ที่ดินเนี่ยเราไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากองทัพบกไม่ได้คิดค่าเช่าหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าผู้ได้สัมปทานก็ไปจ่ายเงินกับราชราชพัสดุหรือกรมธนารักษ์นะครับในใน
ครับ ครับ
rate ที่กรมธนารักษ์อยู่ในกฎหมายซึ่งผมจำไม่ผิดเนี่ยคือ หนึ่งไร่เนี่ยจ่าย สี่พัน บาทต่อปี
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยโครงการเนี่ยน่าจะ คุ้มทุนเนี่ยไม่เกินหกปีหรือเจ็ดปีของการลงทุน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่สัมปทานเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะให้ยี่สิบห้าปีเพราะว่าเมื่อท่าน
ครับ
เมื่อท่านคุ้มทุนในในในรอบเจ็ดปีแล้วนะครับในเวลาเจ็ดปีแล้วค่าไฟเนี่ยท่านจะต้องลดลงไปอีกนะครับอันนี้จะเป็นอยู่ในเงื่อนไขของสัญญาเพราะนั้นประชาชนคนไทยทั้งประเทศอาจจะใช้ไฟ
ครับ ครับ
อยู่ที่สองบาท
ครับ
นะครับในเจ็ดปีข้างหน้าเพราะนั้นก็ยิ่งทำให้ต้นทุนการผลิตเราเนี่ยถูกลงไปอีกนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นโอกาสแบบนี้นะครับผมเชื่อว่า เอ่อ มันเกิดขึ้นได้นะครับถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจแล้วที่ผมกระจายนักลงทุนเนี่ยคือผมต้องการให้ กระจายความเสี่ยง
ครับ
แล้วความมั่นคงทางไฟฟ้าเนี่ยไม่ควรตกอยู่ที่มือผู้ใดผู้หนึ่ง
ครับ
ดังนั้นคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะเข้ามาร่วมลงทุนด้วยเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีแบงก์การันตี
ค่ะ
นะครับ เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์สมมุติท่านได้สัมปทาน
ค่ะ
ห้าสิบ เมก
ครับ
นะเมกหนึ่งยี่สิบล้าน พันล้านท่านตรงวางแบงก์การันตี หนึ่งพัน ล้าน
ครับ
อืม
นะแล้วผมเชื่อว่าสถาบันการเงินเนี่ยที่จะออกแบงก์การันตีให้หรือออกสินเชื่อให้เนี่ยความเสี่ยงน้อยมากอยู่แล้วในเรื่องพลังงานซึ่งท่านก็ทราบนะครับเพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเงินสด
ครับ ครับ
นะครับชาวบ้านจ่ายค่าไฟการไฟฟ้าเก็บมาก็จ่ายกลับมาคืนท่าน
ครับ
นะครับมันก็ยิ่งทำให้เกิดการหมุนเวียนในประเทศนะครับแล้วโดยเฉพาะเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดพลังงานของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะโตขึ้นหุ้นไทยเนี่ยอาจจะทะลุ
ครับ
สองพัน จุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับถ้าโครงการนี้สำเร็จ
ค่ะ อ
ครับท่าน
ื
ครับ
ม นะคะ
โอ้ ผลตอบรับเบื้องต้นจากสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์ต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีหลายสถาบันการเงินครับที่ออกความเห็นมาแล้วผมฟังก็ท่านก็ชื่นชมแล้วก็เห็นด้วยและพร้อมที่จะสนับสนุนสินเชื่อนะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยในยามวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอย่างน้อยประชาชนคนไทยหรือนักลงทุนที่ยังมีเงินอยู่เนี่ยก็มีกำลังใจนะที่จะ
อืม
ครับ
ต่อสู้แล้วผมเชื่อว่าถ้าโครงการนี้เกิดเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะยืนอยู่ได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วท่านสาคาดการณ์ว่าการเปิดประมูลที่จะให้ทางบริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมประมูลเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงประมาณไหนดีคะ
คือการศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยผมจะให้เสร็จภายในสามเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเป็นการเขียน ที โอ อาร์
ครับ
อืม
แล้วเราจะทำ ที โอ อาร์ เสร็จเนี่ยในปลายปีเพราะนั้นต้นปี
ครับ
หกห้า เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะหาผู้ลงทุนได้ทั้งหมด
ครับ ครับผม
นะครับแต่ผมขอย้ำนิดนึงนะครับคนที่คิดว่ามาแบบมือเปล่าเนี่ย
ครับ
ท่านก็กลับไปมือเปล่าสำหรับโครงการนี้นะครับเพราะผมต้องการคนตัวจริงของจริงมาลงทุนนะครับเพราะประเทศไทยเราเนี่ยเสียหายจากการได้สัมปทานแล้วไปขายต่อเนี่ยมากพอสมควรแล้วนะครับและนำวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้อย่าทำเลยครับผมขอร้องนะครับ
ครับ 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 ได้ครับ
อืม
ก็เป็นการวางแผนนะครับ ร่วมมือกันระหว่างกองทัพบกนะครับ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศชาตินะครับ
ครับ
ลดการนำเข้านะฮะ
ครับ
พลังงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นถ่านหินนะครับ แก๊สธรรมชาติต่างๆนะครับ
ครับผมขอเพิ่มเติมนิดนึงฮะ
ครับ
ถ้าโครงการสำเร็จเนี่ยเราลดการขาดดุลได้ไม่ต่ำกว่า แปดแสนล้าน
แปดแสนล้านนะครับ
อืม
ซึ่งเงิน แปดแสนล้านเนี่ยเราไปสร้างสาธารณูปโภคหรือช่วยประชาชนอีกได้เยอะเลยนะครับ
อา นะคะและนี่ก็คือข้อมูลดีๆนั่นเองนะคะที่ทั้งหมดใช่
ครับผมท่านผู้ชมครับ เป็นโครงการอภิมหาโปรเจกต์จริงๆครับ
จริงๆเมกะโปร
ครับ
ครับ
เจกต์จริงๆ ถ้าสำเร็จนะคะ ประเทศชาติสา โห สามารถเดินต่อไปได้ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมาก โดยที่อย่างที่ท่านรังสีบอกว่าไม่ต้องง้อในเรื่องของวิกฤตโควิด ที่ตอนนี้ที่กำลังเผชิญอยู่ทั่วโลกและรวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าทางนี้ค่ะ ทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณนะคะ พลโทรังสีกิติยานทรัพย์นะคะ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ที่มาพูดถึงเมกะโปรเจกต์พลังงานสะอาดให้กับทางรายการ แล้วก็ประชาชนคนทั่วไปรวมถึงนักลงทุนต่างๆที่สนใจนะคะ ให้ฟังในวันนี้ด้วยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือทั้งหมดนะคะของหุ้นไทยใหญ่อุดมนั่นเองนะคะแต่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะอีกครั้งหนึ่งนะในช่วงบ่ายโมงตรงกับฟันธงลงทุนค่ะวันนี้ดิฉันนะคะจอยภัทรนิษฐ์โสพลอนันต์ชัยนะคะและคุณกันกันทริศเกตสัมพันธ์ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ฮะขอบ